Hi to Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำความสะอาด AirPods กันนะคะ ปกติแล้วอะ AirPods เรามันจะมีคราบนู่นคราบนี่ ดำๆเยอะแยะมากมายเห็นไหมคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสอนทำความสะอาดกัน อ่า อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือมีแค่ แผ่นทำความสะอาดนะคะ หาซื้อได้ตามไดโซะไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เราสามารถหาซื้อได้ตามไดโซะเลย มันจะเป็นแผ่นเช็ดแว่นเช็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้เช็ดได้เหมือนกัน ก่อนอื่นนะคะ เราก็ เรานำกระดาษออกมา หนึ่งแผ่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เห็นไหมคะ ต่างจากตอนแรกที่ เรา ก่อนเช็ดและหลังเช็ดเห็นไหมคะ ง่ายๆเลยไม่ยาก ลองไปทำดูกันที่บ้านได้นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย